สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับและวันนี้ผมจะมาทำการเปิดหาคู่เทพที่ได้ buff ขึ้นมาในวันนี้นะครับที่ได้เพิ่มโอกาสขึ้นมาเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ซึ่งก็ได้รับ ruby ในการปิดลีก PVP มาเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าลีก PVP ที่เพิ่งปิดไปนะครับก็เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยที่ทำให้ผมจบ Master 3นะครับผมได้ ruby มาทั้งหมด180 ruby นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาดู status ของเจ้าคู่เทพก่อนเลยดีกว่าครับตัวแรกนะครับก็เป็นท่านไอซ์นะครับเป็นไหวพริบธาตุไฟนะครับ skill แรกนะครับเป็น skill damage ยกเลิกอมตะของศัตรูยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย 2,800% นะครับ skill นี้ก็มีความกว้างอยู่ที่ 330 จุดนั่นเองครับแล้วก็ skill ที่2นะครับเป็น skill buff อมตะนะครับยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะอีก 30% นะครับอันนี้ก็เป็นร่างของทางด้าน ultra นะเพราะร่าง hyper ค่า status ก็จะลดหลั่นลงมานะครับแต่ว่าก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ skill ติดตัวนะครับก็เป็น skill กลุ่ม Overlord นะครับเมื่อติดตั้งตัวใน collabo Overlord อย่างน้อย2ตัวนะครับก็จะได้ buff พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาและตัวนี้นะครับก็มีความสามารถ hyper เป็นการ stun สายพลังนะครับแล้วผมบอกเลยว่าถ้า Ranger มีความสามารถพิเศษแบบนี้นะครับมีค่าแฝงติดตัวมาแน่นอนด้วยครับนั่นก็คือท่านไอซ์สามารถติด cri ได้นั่นเองครับและ critical จะยิ่งแรงมากขึ้นเรื่อยๆตามสายพลังที่สมาชิกได้ใส่เข้าไปนั่นเองครับแล้วก็ท่านไอซ์สามารถอัพเป็น9ดาวเพื่อเอาความสามารถดีๆอย่าง last attack นะครับก็คือถ้าเกิดท่านไอซ์ตายนะครับก็จะสุ่มติด1ใน2 skill นี้ขึ้นมาใช้นั่นเองครับส่วนอีกตัวนะครับก็เป็นทางด้านของอันเบโดนะครับเป็นพลังธาตุน้ำนะครับ skill แรกก็เป็น skill ไฮไลท์เลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือเคลื่อนที่ไปยังกองทัพของศัตรูก็จะทรงๆประมาณเอเลนนั่นแหละครับแล้วก็ยกเลิกอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย 3,000% แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักหรือ stun นั่นเองครับ skill นี้มีความกว้างอยู่ที่ 260 จุดนั่นเองครับแล้วก็ skill buff ของมันนะครับก็เป็น buff ที่ดีมากๆเลยเนื่องจากมีทั้ง buff อมตะแล้วก็ heal เลือดนะครับความกว้างอยู่ที่ 300 จุดนั่นเองครับแล้วก็ skill ติดตัวเป็น skill กลุ่ม Overlord นะครับแล้วก็ skill hyper เป็นทางด้านของใบสายว่องไวนั่นเองครับแล้วก็สามารถอัพขึ้นเป็น 9 ดาวได้แต่ว่า skill 9 ดาวยังไม่มี skill ไหนเตะตาผมจริงๆเลยครับเดี๋ยวเราขอลองไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวขอใช้ตั๋วก่อนละกันขอตั๋วก็กดไปแบบชิลๆแล้วกันผมก็ไม่หวังอะไรมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดออกก็ดีนะถ้าเกิดได้ท่านไอซ์ผมว่าคลิปนี้น่าจะปิดเร็วเลยแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็คงต้องไปต่อนะครับ มาเดี๋ยวลองไปต่อเลยดีกว่าครับเดี๋ยวขอกดครั้งแรกแบบ กดไปเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่า rate drop มันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ 23 แล้วก็ผมก็คิดว่า collabo นี้นะครับ ก็มีเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ ก็เลยขอลองมาเปิดหาหน่อยดีกว่า โอ้โห ตัวแรกนะครับ เป็นทางด้านของรถ Apple Dennis นะครับ เอาไปทำ P100 ได้นะตัวนี้ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ สาวคีย์บอร์ดโทนี่นะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่อยากได้แล้วมาตั้งแต่ครบรอบ 8 ปีนะครับ ตอนนี้ LINE Rangers 9 ปีแล้ว ตัวนี้ก็ผ่านมา 1 ปีแล้วนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ เทพประยุทธ์ โอ้ตัวนี้อยู่มานานมากๆแล้วนะครับ อ่ะ ดูตัวต่อไปเลยดีกว่า แมวกวัก โอ้โห รอบนี้7 ดาวล้วนเลยปะเนี่ย โห กาชา อ่ะ สมาชิกดูไว้นะครับ นี่คือตู้กาชาของเกม LINE Rangers นะ โคตรเน่าอ่ะ โห เน่าจัดอ่ะ rate 1.32% rate โคตรขี้โม้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอลองสูตร 7 ครั้งปาฏิหาริย์หน่อยดีกว่า โอ้โห แย่มากอ่ะ อ่ะ กี่ครั้งแล้วเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองกดไปเลยดีกว่า หูแต่เมื่อกี้เน่ามากอ่ะ โคตรทุเรศอ่ะ ทางเกมไม่ไหวเลยอ่ะ ถ้าเกิดออกแบบนี้ โอ้โห ผู้เล่นเลี้ยวยิ่งตอนนี้นะครับ มีประกาศที่จะเพิ่ม ruby อะไรปรับราคา ruby ปรับราคาแพ็กเกจอีก โอ้โห แล้วสภาพถ้าเกิดออกมาเป็นเงี้ย โอ้โห ผมว่าอยู่ยากนะ คนน่าจะหนีไปเยอะเหมือนกัน อ่ะ ตัวแรกก็แบบ โอ้โห นักสะสมแล้ว อ่ะ ตัวต่อไป โอ้โห อัศวินหมากรุกนะครับ ผมก็อยากได้มานานแล้วเหมือนกัน เพราะว่าอยากได้ทางด้านของตัวกันบินนะครับ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวผมปั้น max แน่นอนครับ อ่ะ ดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้โห อันเบโดมาแล้วครับ แต่ว่าผมอยากได้เป็นทางด้านของท่านไอซ์มากกว่า โอ้โห ยังเรื่องมากอีก ขอท่านไอซ์ติดมาหน่อยได้ไหม โอ้โห ชาวล็อกไม่ใช่บาวล็อกนะครับ แต่เป็นชาวล็อกบอสนี่ โอ้โห เจมเวทนะครับ โอ้โห ตานี้ออกดีนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นทางด้านของท่านไอซ์นะครับ ได้เป็นทางด้านของอันเบโดแทนนะ มา เดี๋ยวผมทำอันเบโด max นะวันนี้เลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นจะมีเพิ่มโอกาสนะครับ ไม่ใช่เพิ่มโอกาส เพิ่มระดับคูณ 2 นะครับ มา เดี๋ยวขอทำ max เลยดีกว่า ทำ max เลย นี่ max แบบไม่สนลูกใครมา นี่ ไปเลย จัดไปเลย เอาเป็น 9 ดาวดีไหมสมาชิกลองคอมเมนต์มาหน่อย อยากเห็นอันเบโด9 ดาวหรือแค่ hyper max ลองคอมเมนต์มาหน่อย เดี๋ยวผมทำตามคำขอเลย อยากได้ 9 ดาวหรือ hyper max คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะ แต่ตอนนี้นะครับ ผมขอการยัดกบให้มันกลายเป็นทางด้านของ 240 ก่อนนะ ตอนนี้นะครับ เป็นทางด้านของ 16 ตัวแล้ว ผมใส่อะไรผิดพลาดหรือเปล่า ยังไม่ผิดพลาดนะ โอเค ต่อไป ใส่ต่อ ใส่ต่อ อ่ะ น่าจะครบแล้ว 240 เพราะว่ามันเริ่มต้นที่เป็นเลเวล ultra เพราะฉะนั้นคะแนนพีกบก็จะประมาณนี้ โอเค ใส่ขาดใส่เกินไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ใส่ไปก่อน นี่ ตัวในคลังนะครับ เขาเรียกว่า ทางเกมนะครับส่งตัวเกลือๆให้มาผมก็ส่งกลับเข้าไปนี่อันนี้เดนิสผมก็มี P100 แล้วนะผมก็ค่อนข้างจะไม่อยากใช้แล้ว ใส่โทเทียอวกาศไป โคตรเกลือดูตัวพวกนี้ดิโหเห็นแล้วเหงื่อแตกอ่ะผมบอกเลยนะถ้าเกิดผมไม่มี600 ruby นะแล้ว300 ruby แรกที่ผมลั่นไปแล้วผลประกอบการเป็นอย่างนี้นะผมก็บอกเลยว่าผมค่อนข้างจะเครียดพอสมควรเลยนะมา แต่ว่าตัวเรนเจอร์จุติผมค่อนข้างจะเยอะอยู่เดี๋ยวหาเลยใส่ดีโคคิวทัสแล้วกันเพราะว่าผมมีทางด้านของโคลาโบนี้ผมเก็บสะสมตัวแจกครบ P100 แล้วนะตอนนี้นะครับอันเบโดของเรานะครับก็ได้ทำการเป็นทางด้านของ240 hyper แล้วนะเดี๋ยวขอดูหน่อยนี่มาแล้วแทนอะไรดีแทนโยกระโดดคู่ไปเป็นไงเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็กระโดดคู่แล้วกันเดี๋ยวขอสลับก่อนเลยดีกว่าครับเป็นทางด้านของ Hyper Max นี่กดไปเลยปึ๊บ ตึ้มเรียบร้อย โอเคขอดูความสวยงามของหน้าทีมหน่อยขอดูความสวยงามหน่อยนี่นะครับมีทางด้านของอันเบโดแล้วนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมอยากได้เป็นทางด้านของท่านไอซ์มากกว่านะครับแต่ว่า โลภมาก ลาภหายนะครับเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว รอสะสมตั๋วก่อนนะตอนนี้ผมบอกเลยว่าไม่เหลืออะไรหมดตูดแล้วจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่เปิดกาชาก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับTanThamesก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย